ตึง สวัสดีครับ วันนี้เรามีกาแฟใหม่มาสามห่อ จากค่าย @santanakoff นะครับ อันนี้เขียนว่า Sugar Brain อันนี้ Strawberry Bomb Bomb อันนี้เป็น Banana Split มีกาแฟกลิ่นกล้วยด้วยเหรอวะ อ่า นะครับ อันนี้เป็น จากเทพเสด็จนะครับ เชียงใหม่นะครับ ก็ ลองดูนี่เขาเขียนว่า no infuse ด้วยนะ มันต้องอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องมากักว่า เอ้ย infuse หรือเปล่าหรืออะไรยังไง เห็นชัดเจนเลย โอเค เนื่องจากอันเนี้ยเป็น Banana Split เนาะมันน่าสนใจ ผมก็เลย ลองตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอดมก่อน <laughs> ห่อยังไม่แกะนะ ไม่ได้กิน โอเค ลองดู ตึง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  ว้าไม่แกะยากอย่างนี้เนี่ย โอเค ออกมาแล้วนะครับ อืม อืม กลิ่นมันเหมือน กลิ่นมันเหมือนกล้วยตากอะ กล้วยตาก กล้วยตากแบบกล้วย กล้วยตาก กล้วยตาก กล้วยตากแล้วก็กล้วยเชื่อมอ่ะ
อืม
เนี่ย
ก็เข้มเหมือนกันนะ
เออ ใช่ไหม
อืม
กลิ่นมันเหมือนกล้วยกล้วยตากกล้วยเชื่อม
โอเค เทเลยนะ
ใช่เลย
เนี่ยดูดิ
อ่ะอ้อม เนี่ย อ่ะใช่ไหม อุ้ย อืม อืม หอมดีนะ เออ แล้วก็ อันนี้เป็นซิงเกิลเลยนะครับ อืม จะดูไม่ค่อยเหมือนซิงเกิลเลย ก็เขาบอกว่าคั่ว light to medium นะ ทำไมผมดูมันไม่ค่อย light to medium เลยวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เห็นว่าคั่วจน ก็มันออกเหมือนกันนะ เนี่ยให้ดูอันนี้ เนี่ย ก็มันออกเลยนะครับ มองเห็นปะวะ แต่เขาบอกว่า light to medium ก็ ไม่รู้แหละ ลองดู แต่กลิ่นเหมือนกล้วยตากจริงๆ ไม่ infuse จริงเหรอวะ อืม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ครั้งนี้เรามาลองชงกินกันดูดีกว่า อืม อันนี้ห่อเท่าไหร่อ้อมจำได้ไหม
อืม ดูให้
แต่ของ Santanakoff ก็รู้สึกว่าไม่แพงมาก ใช่ไหม
ไม่แพง
อืม รู้สึกว่าไม่แพงมากนะครับ
หลักร้อย
หลักร้อย อ่า ห่อหลักร้อย เคลียร์กาแฟเก่าก่อนนะครับ
อ่าไม่ใช่ หลอกสองสี่เก้า
โอเค หืม
ตัวนี้แพงแพงกว่า แพงสุดในสามตัว
โอเค ขอดมก่อน อืม อืม หอมนะครับ ของดีเลย เออบดเสร็จแล้ว นึกขึ้นได้ว่าลืมปักบดว่ะ อันนี้น่าจะ
น่าจะไม่แข็ง
น่าจะไม่ไหลแน่เลย
รั่วแน่
ไม่ใช่รั่ว น่าจะไม่ไหล
จริงเหรอ
อืม
เขารู้สึกว่าน่าจะรั่วนะ
ไม่เป็นไร ลองดูนะครับ
อันนี้เบอร์อะไรห้า
เบอร์ห้า ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่ เก้าสิบสอง ขอแก้วหน่อยจ้า ลองกินช็อตกันแล้วกัน อ่ะ มาดูช็อตกันนะครับ เนี่ย สงสัยจะหนืดไป สงสัยจะบดละเอียดเกิน โห แต่หนึบหนับดีมากเลย
ได้อยู่นะ
เออ อย่างนี้ก็ได้อยู่นะ จริงๆอย่างนี้กินเป็น Ristretto ก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมกินเป็น Ristretto ดีกว่า อ่า อืม ก็ ข้นๆอย่างนี้เลยนะครับ อืม อืม โอ้ ดีเกินคาดว่ะ แต่พอกินแล้วผมผมว่ามันไม่มันไม่กล้วยเท่าไหร่นะ แต่ว่า โอ้ย ดีเกินคาด ดีเกินคาด ใช่ไหม ใช่ไหม หรือว่าไม่รู้เพราะเพราะว่าทำเป็น Ristretto ด้วยหรือเปล่านะครับ กาแฟมันเลยเข้มข้น
บอดี้ แน่นเลย
body แน่นมาก แล้วก็ เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวสะใจอ่ะ แล้วก็แบบ โอเคมากเลยอ่ะ อืม แต่เอาจริงๆเอ่อ taste note อ่ะ ผมไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยได้ dry banana นะ แต่ออกลำๆใช่ ออกลำๆ raisin หน่อย อืม แล้วก็ มันเปรี้ยวเบอร์รี่เบอร์รี่ แล้วก็หอมหอม อืม เปรี้ยวเนี่ยเป็นเปรี้ยวที่ผมชอบเลย โห นี่เจอของถูกและดีสองวันติดแล้วเนี่ย พระเจ้าช่วยจริงๆ โชคดีมากเลย อันนี้ดีจริงๆ ดีแบบ ดีแบบดีมากๆเลยอ่ะ อืม อืม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ปบดให้หยาบอีกสัก step นะ อ่า เดี๋ยวกินแบบเป็นเอสเปรสโซ่ปกติดูนะครับ แล้วก็ลองใส่นมด้วย จะดูว่า ได้ความว่ายังไงบ้าง โอเค คือการได้กินแล้วแบบว่าเจอกาแฟดีเนี่ย มันแบบว่า happy มากเลยนะครับ เพราะบางทีเราไปเจอซื้อกาแฟเนี่ย ผมก็ชอบลองไปเรื่อยเนาะ ก็ลองถูกเจอของดี ลองบางทีอ่ะเจอ ไปซื้อกาแฟที่เขาว่าดีแล้วมันแพงๆนะ ทำไปทำมา ไม่ถูกปาก ซึ่งซึ่งไม่ได้บอกว่ากาแฟเขาไม่ดีนะ เออ แต่ว่าไม่ถูกปากกินแล้วก็แบบแม่งเซ็งอ่ะ แล้วถ้าเจอกาแฟแพงด้วย ยิ่ง ยิ่งเซ็งเข้าไปใหญ่ <laughs> ยิ่งเซ็งแล้วก็เสียดายเลย โอเค ต่อนะครับ เริ่ม บด โอเค ก็พูดต่อเนาะ โอ้ยหอมมากเลยอะ หอมดีมากเลย พูดต่อก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่า ได้กาแฟดี แล้วก็ราคาที่แบบไม่ได้กาแฟดี เรียกว่ากาแฟถูกใจเราแล้วกัน แล้วก็ ราคาไม่แพงเนี่ย โอ้โห ฟินมากเลย นะครับ ซึ่ง ตัวนี้โอเคนะ ชอบเลย นะครับ อ่ะ แต่ว่า ลองดูก่อนว่าถ้าชงแบบเอสเปรสโซ่แล้วก็ลองกินกับนม มันจะออกมายังไง นะครับ อืม อืม โอเค ขอแก้วหน่อยครับ มาดูช็อตกันนะครับ อืม นี่กำลังสวยเลย กำลังหนึบหนับ แต่ก็ไม่ช้าเกิน อืม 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 ฮะ ชิมมาก็พอได้นะ อืม อืม พอชงแบบเอสเปรสโซ่ผมรู้สึกว่า ความเป็นกล้วยอ่ะ มันออกมามากขึ้นนะ อืม ความเป็นกล้วยตากแห้งนะ มันออกมามากขึ้น อืม อ้อมลองชิมดิ ดีดี แต่ว่าเขาว่าเป็น Ristretto อ่ะ คือทำเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ ผมชอบกว่า
อันนี้ก็ดี
อ่าใช่ใช่ดีดีดี
ไม่มีกล้วยเลย
อ้าวเหรอ <laughs> เออ มันก็ไม่กล้วยเท่าไหร่นะ โอเค มา ช่วงนี้เทไม่สวย อย่าเพิ่งบ่นกันนะครับ พอดี ล้างหัว ล้างหัว steam ใหม่อ่ะ แล้วก็ยังไม่ชินกับการตีนมเลยนะครับ ตีนมแบบว่าไม่ดี ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเลย อืม เออ วันนี้ค่อยดูดีหน่อย แอบปุ๊กลุกดีนะ
อืม
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้เออ
จริงเราถ่ายคลิปมาเพราะเราต้องชิมให้ผู้ชมดูนะ เฮ้ย พอโดนนมแล้วกล้วยมาว่ะเขาว่า อืม โดนนมแล้วกล้วยมา <laughs> อย่าตีความผิดนะครับ คือพอใส่กาแฟใส่นมเนาะ แล้วกลิ่นกล้วยมันออกมามากขึ้น อ่า โอเค จากการที่ลองชิมมานะ ผมก็บอกว่าเป็นกาแฟที่ซื้อน่าซื้อมาลอง ไม่ควร เอ่อ ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดละกัน ก็คือใครยังไม่เคยลองก็ซื้อมาลองนะ อันนี้ผมซื้อห่อ สองร้อยกรัม สี่ร้อย เอ้ย เท่าไหร่นะ สองร้อยกว่าบาท
สองสามเก้า
สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะ ก็ตีว่าโลนึงก็พันนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ผ่านครับ อ่า โอเค จบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ